Dragon and Slayer have appeared. First blood. Double kill.
กลับไปกันบ้านก่อน
You have defeated an enemy. Double kill.
โจมตีป้อมก่อน
Ace. Triple kill.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
สำแดงวิถีแห่งนินจา
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนคลิปด้วยนะ แชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินนี้ของ Hayate กันเนาะ ก็เรียกอะไรดีเป็น Hayate นักรบสายเขียวอย่างงี้ได้ไหม <laughs> ก็มันมาในกิจกรรมเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกิจกรรมไว้บนในในไว้ไว้ตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นภาพกิจกรรมไว้นะ เผื่อใครสนใจหาสกินนี้อยู่นะครับ ก็เป็นสกินที่เราว่าก็เอฟเฟกต์ก็เท่ดีนะ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้ก่อนที่จะจะไปหาสกินนี้มาใช้กันนะครับ ก็ถ้าใครเป็นเมน Hayate ก็น่าสนใจอยู่นะเอ่อกิจกรรมนี้นอกจาก Hayate ก็จะมีของยอนด้วยนะ อันนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นชุดเขียวๆกันเลย ก็คงเป็นแบบทีมสายเขียวมั้ง <laughs> ประมาณนี้ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ คลิปนี้มารีวิวสกิน Hayate ทุกคนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเข้าดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาที่ตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินนี้ของ Hayate กัน ก็เป็นสกิน Hayate เนาะ จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้จำ Hayate มาสักพักแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่รู้ฝีมือเป็นไงบ้าง ก็ครั้งนี้ก็มากับอาญานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง แต่เราว่าสกินนี้ชุดก็ค่อนข้างโอเคนะ เผื่อใครสนใจสกินนี้ก็เป็นอีกสกินหนึ่งที่แนะนำนะ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิด
ก็ถ้าใครเป็นเมน Hayate เราว่าถ้ามีครบก็สวยดีนะ สกินนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิน ก็ใช้ได้ใช้ได้ นี่เนี่ย
เอาไปกิน
อ้าว ฝั่งนั้นไม่มีเหรอ ไปไหนกัน เอามาแล้วมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บแล้ว โอ้เจอเบลดัมแย่แล้วเบลดัมเลยเหรอ
ไม่ใช่ความขี้
ทีมเรายิ่งไม่มีซับอยู่
skill หนึ่ง ยังไม่พร้
เบลดัมกับแหวน โอ้โห แล้วคือมี stun อีก แย่ โอ้โห แย่มาก stun อีก โอ้ยเกาหัวเกาหัวเกาหัว เกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย แวน stun แกโอ้ยโอ้ย combo โหดมากเลยอ่ะ แล้วคือ stun แล้วก็มีแบบว่าแบบงัดขึ้นอีก แล้วสร้างความเสียหายอีก โอ้ยโหดเกิ
ในสนามรบ
น
หากเจ้าพลาด
โง่ สามารถ warp บนหัวได้เลยเหรอ เจ๋งเกิน เรา warp แล้ว อยู่ไหม อยู่นี่แหละ เออ เราไปแล้ว <laughs> โอเค กลับมาแล้ว โอ้ย วิ่ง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 
สักวัน
นินจาสุดๆไปเลย
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
โอ้ยสายเขียวมันเท่จริงๆเลยนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เบลดัมแหม น่าจัดจังเลยเบลดัม โอเค เบลดัมเรียบร้อย เอ้ย เอ้ยโห โอ้โหเราขาด damage อะ โอ้โห ไม่ไหว
An ally
โอ้ย
You have been defeated.
ไม่ชอบตรงนี้เลย มันแบบขาด damage ไปนิดนึง เสียดาย เสียดาย โอ้ย อ้าว มูลาด พี่มูลาดพี่อย่านิ่งงี้สิ
เผ่าข้าคืออบิส
ใจคอไม่ดี เอาแหละ มูลาดนิ่งไปแล้วหนึ่ง แย่แล้วล่ะเกมนี้ <laughs> มีแววจะแพ้เลยแฮะ โอ้ยเขาก็จะ Abyssal Dragon แล้วว่า อ๋อฝั่งนั้นอย่าบอกนะว่าทอนเป็นนี่เป็นป่าเหรอ โอ้นี่เนี่ย
สัมพันธ์ของสายเลือด
Hayate สายเขียว นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ขาดได้ง่าย
เรียบร้อย อ้าว นิ่งเชียว นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งบ่อยๆสิ เราชอบมากเลยนะ ถ้านิ่งบ่อยๆนะ <laughs> โอ้ย โอ้โห ไม่อยากเข้าเลย โหดเกิน อย่าแล้ว อย่าแล้วว้า
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กว่าจะไล่ไป
Has been defeated.
โอ้ย เหนื่อยอ่ะ มูลาด นายนิ่งเกิน แย่แล้วเกมนี้ อืม คลิปนี้มารีวิวสกินให้คนดูกันนะครับ <laughs> โอ้ย เหนื่อยเลย โอเค ตีป้อมก็ได้ไม่ทำอะไรแล้ว อ้าวแวน เฮ้ย เหนื่อยจัง โอ้ย มูลาดยังนิ่งอยู่เลยอ่ะ แก เอาละหนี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 อ่ะ รอดพ้น รอดพ้น โอ้ย ดีนะกดฟิกทัน
ในสนามรบ คมมีดนับพันเล่ม
flicker ไม่ทันแย่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เหนื่อยจัง นี่แน่ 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 เรียบร้อย เหนื่อย โอเค เราเสียป้อมไปแล้วอ่ะ เสียดาย เสียใจ แง่แง่ เฮ้ย เอาไงดีนี่ จะรอดไหมก่อนเกมนี้
สักวัน
<laughs> เอาล่ะอย่างน้อยมูลาดก็กลับมาก็ยังเป็นนิมิตหมายอันดีในการเล่นเกมเนาะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
<laughs> ทำไมรู้สึกไม่โล่งใจเลย มันรู้สึกว่า แต่สกอร์ก็สูสีอยู่นะ แต่ว่าข้างบนมันโดนกดเยอะไปอะ เอ้ย ไม่ไหว เทป้อมเลยได้ไหมเนี่ย เออ เออ โอเค เฮ้ย โอ้ อย่าแล้ว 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 ขาป้อมเลยครับ ป้อมไม่ใช่ safe zone โอ้ย ป้อมไม่ใช่ safe zone โหดเกิน พลังสามัคคีฝั่งนั้น โอ้โห double kill อะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ เออ เสียป้อมอีกหนึ่ง เอ้ย เอ้ยเห็นแล้วก็เศร้าใจกับภาพแบบนี้ เฮ้ย ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง Hayate สายเขียว อย่าทำน้อน แกแกอะไรแกล้งน้อง อย่าแกล้งอาย่าอย่างนี้นะเบลดัมตา หัวร้อนหัวร้อน Hayate เวอร์ชันหัวร้อน กำจัด Abyssal Dragon ได้แล้ว แต่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะ
ความรีบร้อน
ทีมเราจะไม่ตี Dark กับตี Abyssal เลยเหรอ
Defeated.
พี่ป่าช่วยน้องด้วย อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห ถึงไหมเนี่ย โอ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้ย เสียดาย
Defeated.
เสียดายจังรุย โอเค เรียบร้อย โอ้ย ทอนอีก โอ้ย มูราจะเข้าปะ ไม่เข้าแน่เลยอ่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรานี่แล้วกันดันบนต่อไป โอ้ย ไม่อยู่แล้ว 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 <laughs> เหนื่อยเกิน โอ้โห มูราดไปไหนอะ โอ้โห พี่ทิ้งเงาสักไกลเลย อาญา เธอเข้าไปทำไม เธอออกมา เรากำลังไปหานะ อาญาแป๊บนึง อ่ะ อาญาเกาะหัวเรา อาญามาก็เหยียบหัวเรา เย่
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เสียดาย damage มันเบาไปหน่อย ถ้าอาญาตอนอยู่บนหัวเราโจมตีได้เราจะเก่งมากเลย แต่เขาคงไม่ให้หรอกมั้ง จะโกงเกิน เอาเอาเอาสิ เอาสิ สิ เออ แลกกันไป อาญาเธอต้องหนีให้รอดนะ เธอต้องหนีนะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ข้างล่าง อุ้ย อาญากับมูราด มา มา มากัน มากัน กัน กัน โอ้ โอ้ย แพนด้า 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 โอ้ย อุ้ย คิดว่าจะแพ้แล้ว โอ้ย ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ตื่นเต้นเกิน เฮ้ย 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 มูราด ไหนต้องทำได้ เยี่ยม double kill อุ้ย เดี๋ยวดูดิ โอ้โห เกือบ ป้อมเกือบระเบิดแล้วนิดเดียวเองอะ ดูดิ อีกนิดเดียวเองอะ โอ้ย เหนื่อยเลย ตื่นเต้นแทน โอ้ย ฝั่งนู้นโหดมาก กะรีบจบขนาดนั้นเชียว ให้โอกาสเราหน่อยแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวของฟูแป๊บ ขอของตันแป๊บนึงนะ โอ้แต่ฝั่งนั้นก็โหดอะ เทน ไม่ใช่เทน ทอน ทอน late game มันโหดอะ เอ้ย ไม่ไหว เสียวเลย น่ากลัวมาก ภารกิจอันทรงเกียรติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอน แกจะเข้ามาเหรอ ได้ได้ กลับบ้านทุกคนกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว พร้อม อาดิแพนด้า แพนด้าเบลดัมเหรอ เอาซี่มา เฮ้ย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 คิดว่าเจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ
กลับไปกันบ้านก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพนด้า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 เฮ้ยเฮ้ยโอเค ลุ้นมาก เฮ้ย ทอน นายอีกแล้วเหรอ
โจมตีป้อมก่อน
สวัสดี เออ เก็บหมด
ไม่ใช่
เฮ้ย อุ้ยโคตรตื่นเต้นอะเมื่อกี้พูดตามตรง แครี่ผมตึง โอ้โห
โจมตี
ปรากฏหลังจากนี้เละ ไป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  เดี๋ยวรู้เลย เฮ้ย อย่าไปท้าอย่างนั้นดิ เอามวยเธอไม่เข้าล่ะ อุตส่าห์กันกระสุนให้ โอเค อุ้ยโหดจริงเกมตึงมาก เฮ้ย อุ้ยโหดจริง ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เสียดายอ่ะ ป้อมอีกนิดเดียวเอง โอ้ย ตึงเหรอเนี่ย <laughs> อู้ย เครียดเลยเมื่อกี้แบบ
ความรีบร้อน
โอ้ย รีบรีบฟื้นฟูเร็ว โอ้ย กลับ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  โอ้ ดีนะมูลาดกลับมา ถ้ามูลาดไม่กลับมานะแย่เลยอ่ะ เออ จริง หมายถึงว่าทั้งตอนเริ่มเกมที่มูลาดหายไป แล้วก็ตอนที่มูลาดกลับมาพิทักษ์ป้อม
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
<laughs> โอ้ยเหนื่อยจริง โอเค เฮ้ย นาตายา วิโล วิโลเฝ้าป้อมก่อน <laughs> เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง เขาอยู่นี่ออกมาหมดแล้วนี่นะ อ้าว นาตายา เสร็จพี่สิน้อง โอ้ย เหนื่อยเลย อ้าว แพนด้าเหรอ แพนด้ากับเบลดัมเหรอ โอเค หวัดดีพี่เบลดัม จำผมได้บ่
ไป
<laughs> นี่แน่ เยี่ยม เก็บหมด เฮ้ย ไป จบเลยทุกคน ตัวบางๆนั่นแหละ
โจมตีป้อมก่อน
สวย สวยจริง ยังไง โอเค พอแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ย เหนื่อยเลย โอเคหน่อยก็ตีป้อมไปเรากลับก่อนนะ
เงียบไปซะ
นี่เต้นกลับ ตึ้ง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  <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนล่างให้ทุกคนดันป้อมไปเลย
สัมพันธ์แห่งสาย
หุ้ย เก็บหมดอีกแล้ว สุดยอด ฮู้ แวนสู้เขา แวนไปแล้ว โอ้ย เย้ ชนะ ฮู้ คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ย รอดมาได้ไงก่อน <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะชนะ โอเค ก็ขอบคุณมูลาดด้วยนะครับ ที่กลับมาเล่นกับเรา <laughs> โอ้ย เหนื่อยเลย เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับ ฝากกดไลค์คลิปเราด้วยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูสกอร์กันในเกมนี้กัน แล้วก็ไอเทมที่ออกเนาะ แล้วก็ดูรายละเอียดในเกมกันเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นเลย สถิติในการรบเนาะ ก็ คิว เจ็ด ตายสาม แอสซิสต์หนึ่งนะครับ เก้าจุดห้า เนาะ เอ็ม วี พี ได้กับมูราด อันนี้ไอเทมที่ออกในเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในเกมกันต่อนะ ก็สำหรับรายละเอียดในเกมนะครับ ก็สร้างความเสียหายได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายได้ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้า teamfight ทั้งหมด แปด ครั้งเนาะ ก็เล่นโหมด fast มันก็เร็วอย่างนี้แหละ ก็เราว่าก็สนุกดีนะสำหรับโหมด fast ก็คิดเห็นไงกับสกินนี้ Hayate คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็นะครับก็เออใช่ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย